คิดค่าที่ผมแพงเขาก็ให้ผมเช่าเดือนละ 3,500 ทุกวันนี้ผมอยาก
อืม ค่ะถูกมาก นี่คือการคัดเลือกทำเลทำร้านแล้วก็ที่สำคัญ
เดี๋ยวยังไม่หมดอย่าเพิ่งแทรก
อะไรคะ อะไรคะ
ไอ้นี่อาจจะยังลงทุนแล้วไม่เห็นเม็ดเงิน
อ่า
วันนี้นะร้านกาแฟพี่ใต้คอนโดมีคนมาขอซื้อธุรกิจไป
ยังไงคะ
ก็ขอซื้อไปเลยไง
แล้วคิดขายไหมคะ
เอาขาย
เท่าไหร่คะ
ปกติลง 350,000 ตอนแรกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้กำไรคิดไปดีวันเท่าไหร่ วันนั้นเนี่ยราคากับวันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ
ค่ะ
เหมือนกันถ้าท่านทำธุรกิจเนี้ยอยู่ในโรงหนังแล้ววันนั้นมันฮอตขึ้นมาเนี่ยท่านลงแค่
อืม
350,000 ตอนแรกมีคนเดินเข้ามาซื้อธุรกิจท่าน
ค่ะ
ท่านคุยกับเขาได้ทุกรูปแบบโมเดล ขายต่อไหม
อืม
ท่านขาย 450,000 ก็ได้
อ
เพราะเป็นธุรกิจืท่านเองท่านกำไรละพอละเลิกทำกาแฟละไปเที่ยวละ
ม
ก็ได้หรือบอกงั้นมาทำร่วมกันแบ่ง GP กันก็ได้
อืม
ท่านช่วยดูแลร้านให้เขาก็ได้เขาลงทุนมาเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจทุกธุรกิจนะครับอย่ามองเพียงแค่ว่าทำแล้วมันอยู่ซ้ำๆซากๆนะแล้วธุรกิจอย่างนี้เนี่ยอยู่ข้างโรงหนัง
อืม
นะครับเป็นธุรกิจบันเทิง นะวันดีคืนดีอาจจะมีดาราเดินโฉบไปแถวๆนั้นได้ community mall มัน community ไม่มีนะฮะต้องจ้างเป็นเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่เป็นไปได้
อ๋อของกันตนา
มีครับ
ใช่ไหมคะ
ดาราเนี่ยเดี๋ยวนี้ดาราลงทุนทำธุรกิจนอกเหนือจาก
งานแสดงค่ะอืม
ทีวีเยอะ นะอ่ะได้มาแล้วนะ
ค่ะ
หนึ่งโรงหนังท่านลงทุนเองประมาณ2 ล้านอ่ะผมคิดกลมๆนะสองลงทุนอันนี้สักเจ้าหนึ่งก็ได้
อืม
350,000 เป็น2.35 ล้าน
ค่ะ
แต่ถ้าเอาสัก5เจ้าก็ลงไปอีกสัก1.5 ล้าน
ค่ะ
ก็เป็น3.5 ล้าน
อืม
community mall ทุกวันนี้สร้างในขนาดนี้ต้องลงทุนอย่างน้อยประมาณ200 ล้านนะฮะ นะเล็กกว่านี้หน่อยประมาณ2 ไร่ครึ่งก็สัก60 ล้าน
อืม
ท่านคิดดูท่านถือเงินอยู่ประมาณไม่เกิน5 ล้านอ่ะ
ค่ะ
ท่านได้เหมือน mini community mall มันสุดๆนะ
ส่วนตัวด้วย
มันสุดๆมากเลย
เป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ต้องบริหารเองด้วย
เคยประเภทเลี้ยงรุ่นใช่ไหมไปไม่เคยเจอเพื่อนเลยนะวันหนึ่งกลับมาเลี้ยงรุ่นปุ๊บบอกเฮ้ยมึงทำอะไรวะทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นเจ้าของ community mall เว้ย
อืม
อยู่แถวไหนอะมีโรงหนังด้วยนะเว้ยโอ้โห
อืม
มันก็นึกไปต่างๆนานาเลยโอ้โหเมเจอร์ EGV ด้วยนี่บาวนี่กันตนามูวี่มอลแต่โทษทีนะฮะเป็นเจ้าของหมดเลยทุกแบรนด์
ค่ะ
ท่านรวยยิ่งกว่าคนมีเงินประมาณ100 ล้านอีกนะ
อืม
อ่ะทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือธุรกิจ one stop shopping ไหม ท่านไม่ต้องไปกังวลนะครับซื้อแล้วจะไปลงที่ไหนแล้วขาดทุนหรือเปล่า ซื้อแล้วมาลงที่นี่ไม่มีคำว่าขาดทุนเพราะอะไรเป็นของแหล่งชุมชนของท่านเอง
ค่ะ
ท่านที่อยู่ต่างจังหวัด กันตนาไม่ได้ไปลงทุนเพื่อเลือกเองนะครับ
อืม
ว่าอำเภอเมืองจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ท่านต่างหากที่เป็นเจ้าของที่ดิน
เสนอขึ้นมา
และท่านมั่นใจในศักยภาพพื้นดินของท่าน
ค่ะ
ท่านเอามาเสนอเรา
ค่ะ
เราอนุมัติเมื่อไหร่ปุ๊บ นั่นนะครับแหล่งความเจริญแหล่งธุรกิจแบบใหม่โรงหนังและ retail มันจะเข้าไปอยู่ใกล้บ้านท่านทันที
อืม
traffic คนที่มาเป็นคนในจังหวัดของท่านอำเภอท่าน
ค่ะ
เพราะนั้นท่านลดความเสี่ยงลงไปแล้วเห็นไหมฮะ ร้านค้าเราเลือกมาให้ท่านจาก6ล้านหลักล้านนะ7หลักเหลือแค่6หลักต้น
300,000กว่าบาท
เอาสัญญาไป5ปีปกติเขาได้แค่3ปีนะ
ค่ะ
แล้วเรายังมีทีมไปดูแลท่านด้วยนะทุกจังหวัดทุกอำเภอเลยนะ
มีคำถามเกิดขึ้นค่ะพี่เอกคะ จุดเด่นของโครงการนี้คืออะไรคะพี่เอก
คือการที่ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME ทุกวันนี้ครับ
ค่ะ
มีโอกาสเลือก และตัดสินใจในการลงทุนอย่างปลอดภัย
อืม
นะครับวันนี้ซื้อแฟรนไชส์นะครับ
ค่ะ
บางท่านอาจจะบอกว่าเหมือนเป็นการเสี่ยงทุกธุรกิจเสี่ยงหมด แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านมีเงินเย็น
ค่ะ
ท่านเอาเงินตรงนี้มาลงทุนท่านอาจจะประสบความสำเร็จได้แต่นั่นหมายถึงท่านต้องใช้ระยะเวลา เลือกสถานที่ท่านอาจจะมี อาคารพาณิชย์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
บางทีอาคารพาณิชย์อาจจะไม่โดนใจเลยก็ได้
อืม
สำหรับคนมาซื้อแต่ถ้ามีตรงนี้แหละครับเขาเลือกมาให้ท่านแล้วเนี่ยได้แล้ว
ใช่ ถูกต้อง
สองท่านบอกท่านมีเงินเย็นแต่ไม่อยากควักเงินตัวเอง
อ๋อนั่นน่ะสิคะ
ท่านมาคุยกับนี่
หันมาดูด้านซ้ายและขวาเลย
First Choice ก็ได้ นะฮะ
เขาบริการยังไงบ้างคะพี่
วันนี้ First Choice เขาบอกว่ามาเลยฮะทำบัตรเสร็จปุ๊บเขาให้ผ่อนเลย6เดือน 0% 350,000ตีกลมๆนะฮะเดือนหนึ่งเขาก็ให้ไป
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 50,000 กว่าบาทผ่อนไปเลยฮะนะไม่ต้องควัก
ค่ะ ไม่มีดอกเบี้ย
ไม่ต้อง